สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ หนึ่งนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางก็มาดูผลของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนะครับสำหรับแนวทาง ลาวทีวีนะครับผลออก เจ็ดสี่ห้าแปดห้านะครับ เจ็ดสี่ห้า แปดห้า นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแนวทางเลขเด่นผมหลุดเนาะนะครับ ท่านเน้นให้เลขหนึ่งมันจะระวังเลขเจ็ดอยู่แล้วผมไปเน้นให้ที่เลขสองนะครับฉะนั้น ก็เลยไม่เข้านะครับเจ็ดก็ได้แค่วิ่งถ้าว่าจับเนาะนะครับ ตัวประกบก็ยังมานะครับตัวประกบมาที่เลขห้านะครับ ส่วนเลขเด่นหลุดไปนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก หกแปดเจ็ดห้าหกนะครับ แปดเจ็ดห้าหก แล้วก็ เป็นเน้นให้ผิดตัวอีกแล้วนะครับ <coughs> แต่ว่าหกก็ระวังเก้าก็ระวังหกอยู่แล้วนะครับใครเล่นเก้ากับหกนะครับ ก็มีโอกาสได้ที่หกห้าเนาะนะครับหกห้าแต่หลุดนะครับส่วนเลขห้านะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็เข้านะครับ ก็เข้าที่ห้าหกเลยนะครับตัวประกบก็คือเลขหก คือชุดนี้นะครับ <coughs> ครับก็ที่ห้าหกนะครับ ส่วนตัวประกบ ตัวประกบหกกับเจ็ดมาเนาะนะครับเสียดายเลขสามนะครับ ตัวแทนเข้ามานะครับก็คือเลขแปด พอเข้าแค่ ห้ากับหกเนาะ กับใครบินก็เข้านะครับ ห้าเก้าสามหกเจ็ดนะครับก็เข้าที่ห้าหกถ้าจับไล่อย่างนี้ก็เข้าตรงๆเลยห้าหก หรือว่าใครเอาสามตัวไปตัดเล่นนะครับสามตัวไปตัดเล่นก็เข้าที่ห้าหกนะครับ <coughs> ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก ศูนย์แปดเก้าห้าห้านะครับ ศูนย์แปดเก้า ห้าห้า ให้เก้าเก้ากันไว้นะครับมาเลขแปดนะครับมาตัวที่ว่า ศูนย์เก้าบวกศูนย์นะครับบวกเพิ่มไม่ได้ให้ลดเหลือแปดนะครับ แต่ว่าใครตามแนวทางผมจะได้ยินผมพูดบ่อยนะครับเก้ากับศูนย์ถ้าได้กับศูนย์นะครับบวกเพิ่มไม่ได้นะครับให้ลดแต้มนะครับถ้าเลขเด่นได้ นอกจากตัวอื่นนะครับอย่างเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์พวกนี้บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม แต่ถ้ามาถึงเก้าแล้วลดต้องลบไม่ต้องลดแต้มนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าที่เลขเก้านะครับตัวเน้นวิ่งลูดนะครับ ก็จับไปที่เก้าหกเนาะในจุดวินมันก็ ก็มีเลขห้าเลขเด่นขอไปกับตัวประกบก็มีเลขห้าแต่ว่ามันเข้าเบิ้ลนะครับ เก้าห้าเก้าหกก็ยังดีเนาะนะครับดันไปลงข้างล่าง เราไม่เป็นไรเนาะวันนี้ก็ถือว่าวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดเข้าเข้าทั้งหมด วิ่งลูดนะครับเข้าสองแนวทางนะครับคือลาว HD ลาวสตาร์นะครับส่วน ลาวทีวีก็หลุดไปนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่หนึ่งนะครับ ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ ตัวเป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวทีวีวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลาวทีวีวันนี้เลขเด่น <coughs> ผมให้ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง วันนี้ ผมเน้นที่ เลขหนึ่งใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์นะครับหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ส่วนตัวประกบ ห้าแปดเก้าครับฉะนั้นวันนี้ผมจับให้ที่หนึ่งเก้า นะครับ แต่ว่าท่านไม่ต้องการจับเยอะนะครับไม่ต้องการหกชุดนะครับท่านก็เอาที่หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าก็ได้ หรือท่านจะจับหกชุดเต็มๆเลยก็ได้ตัดเจ็ดออกไปเอายึดเอา ตัวที่ผมวางแนวทางก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเล่นหนึ่งกับเจ็ดก็ได้นะครับจะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ซึ่งสามตัวผมก็กันให้อยู่แล้วนะครับใครอยากเล่นก็เล่นสองชุดเนาะจะเป็นห้าหนึ่งเก้าหรือห้าเจ็ดเก้าก็ได้นะครับก็ระวังด้วยนะครับเนี่ยเจ็ดเก้า นะครับ ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ลาวทีวี ตามจริงแนวทางนะมันมันเดินแล้วก็หลุดเข้าหลุดเข้าหลุดอยู่เนาะนะครับก็ เมื่อวานนี้ก็ไอ้วันที่สามสิบเอ็ดก็หลุดไปนะวันนี้มันก็มีโอกาสลุ้นนะครับมีโอกาสลุ้น ลุ้นว่ามันจะเดินต่อนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับลาวทีวี ต่อที่ ลาว HD นะครับ เลขเด่นวันนี้ได้เลขสี่กับหนึ่งวันนี้แนวทางผมส่วนใหญ่ติดเลขหนึ่งหมดเลยนะครับหนึ่งกับเจ็ดระวังกันไว้ดีนะครับแต่ละแนวทางวันนี้นะครับ ลาว HD นะครับได้สี่กับหนึ่งนะครับผมก็จะเน้นในที่เลขหนึ่งเหมือนเดิมกับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่ หนึ่งก็ระวังเจ็ด ส่วนตัวประกบก็ตามนี้เลยนะครับ ชุดที่ผมจับให้ผมจับให้ที่ หนึ่ง สอง นะครับหนึ่ง สองส่วนสามตัวก็เก้า หนึ่ง สองหรือว่า เก้า เจ็ด สองนะครับ ใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่ก็จะเป็นสี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สองนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เลขเด่นนะครับเลขเด่น อันนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่ง ผมก็ยังจับให้ที่เลขหนึ่ง ใครชอบเลขศูนย์จับที่เลขศูนย์ หนึ่งก็ระวังเจ็ดนะครับจับศูนย์ก็เป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับส่วนหนึ่งก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดผมจับให้แล้วนะครับผมเน้นให้ที่เลขหนึ่ง กับเหลือที่เลขศูนย์นะครับที่ผมไม่ได้จับ แล้วก็ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหรอกเนาะนะครับหนึ่งกับเจ็ดมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเน้นที่หนึ่ง เจ็ดเลย ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทาง ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ